ขอกราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเนาะบ่ว่าสิเป็นพี่น้องฝั่งไทย และพี่น้องทางต่างประเทศกับบ่าวแอก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวแอไซบุรีอีกแล้วพ่อแม่พี่น้อง กามื้อนี้บ่าวแอก็ได้เดินทางมาอยู่ที่บ้านโนนค่ายเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะกา มื้อนี้บ่าวแอก็ได้มาเบิ่งไอ้เฮือนของอ้ายหล่าเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเพิ่นก็ตอนนี้ก็ เพิ่นว่าเป็นวันพฤหัสเนาะว่าเพิ่นสิตั้งโครงตั้งหยังเนาะก็มื้อนี้ก็เป็นวันพฤหัสพอดีเนาะก็บ่าวแอก็สิเข้าไปเบิ่งเพิ่นแล้วก็สิซื้อเหล็กตะปูให้เพิ่นแล้วก็ ซื้อขนมไปฝากน้องน้อยแหน่แหละเนาะพ่อแม่พี่น้อง ก็โอเคพ่อแม่พี่น้องเนาะก็เดี๋ยวไปติดตามมาชมพร้อมกันเลยเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะว่าเพิ่นนั่นตั้งโครงแล้วหรือบ่หรือว่าเพิ่นกำลังเฮ็ดหยังเนาะพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวไปติดตามมาชมกันเนาะ ກໍໂອເຄພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເພາະວ່າບ່າວແອມາເຫັນກະເພິ່ນຕັ້ງໂຄງຕັ້ງຫຍັງແລ້ວພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ກະໃຫຍ່ເຕີບພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ດຽວບ່າວແອພາເບິ່ງເຮືອນກ່ອນເນາະ ວ່າຊິຊື້ຕະປູອີ່ຫຍັງເຂົ້າໄປໃຫ້ເນາະ ວ່າຈະເອົາຕະປູໃຫ້ເພິ່ນ ແລ້ວກະຂະໜົມໄປໃຫ້ນ້ອງໆນຳພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ກະໃຫຍ່ສົມຄວນອີ່ຫຼີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ດຽວບ່າວແອເອົາຂະໜົມກ່ອນແປັບໜຶ່ງພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ໂອ້ ສະບາຍດີກ່ອນ ຕາກ້ອງເຮົານີ້ ສະບາຍດີ ສະບາຍດີ
ສະບາຍດີ ສະບາຍດີ
<laughs> ສະບາຍດີຕາກ້ອງ. ເອົາຂະໜົມມາແດ່ນະ ມາຈັບ ດຽວໃຫ້ຕາກ້ອງເຮົາຈັບກ້ອງໃຫ້ນະ. ອ້າວ ໂອເຄ ໂອເຄ ດຽວເອົາຂະໜົມມາໃຫ້ນ້ອງໆເນາະ ໄປ. ສະບາຍດີ ສະບາຍດີ ສະບາຍດີ. ອັນນີ້ຕະປູເດີ ໃຊ້ນ້ອງນ້ອຍໄປໃສນະ? ໄປແຮງແທ້ນະ.
ນີ້ຂຶ້ນພາບນີ້ລະ.
ຮະ? ເປັນຫຍັງ? ເອີ ຍັງ ມາ ມາ ປ້າຈະເອົານົມໃຫ້ໜ່ອຍ ມາ ອັນນີ້ເດ້ ເອົາລະ. ໃຫ້ນ້ອງໆເອົາບໍ່? ເອົາບໍ່? ບໍ່ໄດ້ ບໍ່ໄດ້ນ້ອຍນະ ແລ້ວກໍໃຫ້ເດີ ເອົາກິນ ເອົາກິນເດີ ເອົາລະ ສຸດຈ້າແລ້ວ ສຸດຈ້າເດີ ເອົາລະ ໂອເຄ.
ເຈົ້າ ເຈົ້າ.
ກໍສະບາຍດີເດີອ້າຍເດີ ສະບາຍດີ ສະບາຍດີ ເຈົ້າຂອງເຮືອນມາເນາະນີ້ເນາະ. ກໍໂອເຄພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ ກະເຮືອນເພິ່ນກະໃຫຍ່ສົມຄວນເລີຍເນາະພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ. ມື້ນີ້ກະບ່າວແອກະໄດ້ເດີນທາງມາກັນສາມຄົນເນາະ ກະໄດ້ມາທັງສາວນວນ ຊວນຊື່ນ ແລ້ວກະສາວບົວຄຳເນາະ. ສະບາຍດີ ສະບາຍດີ ສະບາຍດີ. ເອົາຜ້າປິດປາກລົງເດີ ສາວບົວຄຳບ້ານນາເຮົານີ້ເນາະ. ໂອເຄ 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 ກໍຝາກຕິດຕາມຜົນງານທັງສອງຄົນເນາະ ໂດຍ ກໍໄດ້ມານຳກັນຄືເກົ່າເນາະ.
ໂດຍ.
ກໍໂອເຄ ເພິ່ນກະ ອັນນີ້ກໍເປັນນ້ອງໃໝ່ເນາະ ເຮົາກະເປັນສາຍບຸນຄືກັນນີ້ແຫຼະ ກໍໄປນຳກັນກັບບ່າວແອນະເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ. ກໍຝາກຕິດຕາມຜົນງານຂອງທັງສາວບົວຄຳບ້ານນາເນາະ ກໍຢ່າລືມເຂົ້າໄປກົດຕິດຕາມໃຫ້ເພິ່ນ ແລ້ວກໍກົດໄລກົດແຊເພິ່ນນຳເນາະ ທັງສາວນວນນຳເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ. ໂອເຄ ໂອເຄ ໂອເຄ. ກະດຽວພາເບິ່ງເຮືອນກ່ອນເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ.
โอ้ย สิบ่นั่นบ่นี่ โอเค ฮะ ຢ້ານບັນໄດຫັກບໍ່? <laughs> ແປ້ນກະຍັງບໍ່ທັนได้ตอกเนาะ เพิ่นก็รอตะปูจากบ่าวแออยู่ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย กะใหญ่สมควรอยู่พ่อแม่พี่น้อง เพราะว่าตอนนี้เพิ่นกะกำลังขึ้นอันนั้นอยู่ ยังหากะตอกอันนั้นอยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย โอเค พ่อแม่พี่น้องเอ้ย แล้วก็มีทั้งไอ้พี่แหม่มเนาะ เพิ่นก็สิได้ต่อแซ็กต่อหยังออกเนาะ ຢ້ານຫັກเด้เนาะ บันไดก็ได้ โอเค พ่อแม่พี่น้องเนาะ กะหลังจากเพิ่นกำลังสิ อีหยังวะ <laughs> เพิ่นกำลังอันสิว่า เพราะว่าตอนนี้เฮือนเพิ่นน่ะกำลังแบบมันเอียงหน่อยนึงเนาะ กะบ่าวแอก็ได้ท้วง แล้วกะสิให้เพิ่นดันให้มันตรงๆ เนาะ ดัน เพราะว่ามันเอียง มันเอียงแบบมันเหมือนมันบิดนะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็เลยบ่าวแอทักเพิ่นเนาะ แล้วกะสิให้เพิ่นดันให้มันตรงเนาะพ่อแม่พี่น้อง แล้วกะบ่าวแอก็ได้ให้ทีมงานไปซื้อเอ็มร้อย ซื้อเอ็มร้อยมาให้เนาะ เพิ่นไปซื้อเอ็มร้อยมาให้ ก็มีเพิ่นมาซอยนำเนาะ คนงานมาซอยนำ ได้นะ <laughs> เอ็มร้อย แล้วกะน้ำใสๆ เนาะ น้ำเปลี่ยนนิสัย <laughs> น้ำเปลี่ยนนิสัย เฮ็ดหยังอันนี้ นึ่งข้าวบ่ กินข้าวเที่ยงบ่เนี่ย สบายดีเด้อ เด้อ สบายดี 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 เฮ็ดกินหยังในตอนเที่ยงเนี่ย
เป็ดแต่เช้า
เป็ด ตอนเที่ยงกินหยังบัดนี้
ยังอยู่ ของกินเช้า
เออ ยังเป็ดยังหยังบ่ เออ ใกล้สิแล้วเนาะ เฮือนกันเนาะ <laughs> ดีใจอยู่บ่เนี่ย
ดีใจ
ดีใจเนาะ เออ ก็เดี๋ยวมื้ออื่นก็น่าจะได้ซื้อพวกสังกะสอกกะสีมาใส่เนาะ ก็โอเคเนาะมื้อนี้เนาะ โดย สบายดี สบายดี <laughs> ให้เอื้อยเพิ่นนึ่งข้าวนึ่งน้ำเนาะ ปันแขกที่ว่ามาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินนี่แหละพ่อพี่น้องเอ้ย เพิ่นก็ต้มเป็ด น่าจะต้มเป็ดต้มหยังกันนี่แหละ เป็นไง คู่กันอยู่แล้ววะ สอง สี่ หกคน พอดีคู่เนาะ
ตัง
ก็โอเคพ่อพี่น้อง เดี๋ยวรอเพิ่นนั่นขึ้นหลังคาแล้วเนาะ เดี๋ยวบ่าวแอสิมาถ่ายเป็นตอนเป็นตอนให้เบิ่งเนาะ แต่ว่าตอนนี้เพิ่นกำลังเกียมไม้สิขึ้นหลังคามาเนาะพ่อพี่น้อง ก็โอเคพ่อแม่พี่น้องเนาะ มื้อนี้บ่าวแอก็ได้เข้ามาเบิ่งไอ้เฮือนของอ้ายหล้าเพิ่นเนาะพ่อแม่พี่น้อง ก็ได้เพิ่นก็ได้ตั้งเสาตั้งหยังแล้วเนาะ ก็เป็นวันพฤหัสพอดีพ่อแม่พี่น้อง ก็ตามที่มันเป็นวันดีเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็คือทางแม่น้อยเพิ่นก็ได้บอกบ่าวแอให้เพิ่นตั้งเป็นวันพฤหัสเนาะพ่อแม่พี่น้อง ก็มื้อนี้บ่าวแอก็ได้เข้ามามอบเงินให้ค่าช่างเพิ่นนำ แล้วก็ซื้อตะปงตะปู แล้วก็ซื้อเอ็มร้อยมาให้เพิ่นนำเนาะพ่อแม่พี่น้อง มันก็มีคนมาซ่อยย่อเสานำก็หลายคนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็ก่อนอื่นก็ขอขอบบุญขอบคุณทางผู้ใหญ่ใจบุญทั้งสองคนเด้อ เพิ่นก็ชื่อแม่น้อย แล้วก็ทั้งพี่แหม่มนำเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ที่ว่าเพิ่นได้ซ่อยมา แต่ว่าพี่แหม่มเพิ่นก็สิได้ซ่อยต่อเติมแช็กออกมาเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็คือบ่าวแอก็ได้สั่งไม้เพิ่นไปเรียบร้อยแล้วพ่อแม่พี่น้อง มื้ออื่นก็เพิ่นก็สิได้ไปตัดไม้เนาะ ก็คือมื้อนี้เพิ่นก็สิตั้งโครงหลังคาเพิ่นเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็มื้อนี้บ่าวแอก็สิได้เดินทางกลับก่อนเนาะ ก็ขอกราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนเนาะ ที่เข้ามารับชมคลิปบ่าวแอก็ขอกราบสบายดี